วันนี้เรามาเยี่ยมชมวัดศรีชุมที่จังหวัดลำปาง วัดศรีชุมเป็นวัดพม่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจำนวนวัดพม่า สามสิบเอ็ด วัด ศิลปกรรมเป็นแบบพม่าผสมกับล้านนา อุโบสถแล้วก็มีจองทรงปยาธาตุที่มีลวดลายประดับงดงาม มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมโบราณ ดังนั้นจึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วัดนี้บูรณะปฏิสังขรณ์โดยคหบดีพม่าในสมัยรัชกาลที่ห้า คือในยุคนั้นนี่คือพม่าเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ และบริษัททางอังกฤษนี่ได้เข้ามาทำธุรกิจป่าไม้ในพื้นที่ทางภาคเหนือของไทย เมื่อกลุ่มคนเหล่านี้ส่วนหนึ่งได้สะสมทุนจนกลายเป็นคหบดีร่ำรวย ก็มีบทบาทอย่างมากทางด้านเศรษฐกิจสังคม รวมถึงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ด้วยการสร้างวัดบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเก่า โดยนิยมทำแบบวัดพม่า เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดพม่า คือมีเจดีย์แบบมอญพม่า สร้างอาคารทรงปยาธาตุ คือมียอดเป็นเรือนที่มีหลังคาซ้อนหลายชั้น พบทั้งอุโบสถ มณฑป และจอง